สวัสดีครับ Facebook โดน แฮ็กนะครับ ถ้าทำแบบนี้โดนแฮ็กแน่นอนนะครับ เมื่อวานจะคิดนะครับจะคิด เอ่อเจอกันสดๆร้อนๆเลยนะครับมีลิงก์เข้ามาคือคือมีข้อความเข้ามาว่าคุณทำผิดกฎนะครับ แล้วก็จะมีการลบ เฟซบุ๊กคุณถาวรภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนั้นเป็นข้อความไม่เป็นความจริงนะครับ อันนั้นจะเป็นพวกมิจฉาชีพมาแฮ็กเฟซเรา ดังนั้น อย่ากดเข้าไปนะครับ Facebook ไม่มีการปิดเฟซเราแน่นอนครับ ถ้าเราไม่ทำผิดกฎนะครับ มันจะแฮ็กเข้าไป มีข้อความมาแล้วจะคิดเมื่อวานทำคลิปกันอยู่นะครับนั่งคุยกันแป๊บเดียว <laughs> แต่คิดตกใจนะครับ เห็นข้อความแปลกๆมาจะโดนปิดเขาก็กำลังปั้นเพจอะเนาะก็แตะเข้าไปนะครับมีข้อความตามภาพที่พี่จ่าขึ้นมาให้นะมีข้อความแบบนี้นะครับ อย่าแตะเข้าไปเด็ดขาดจะคิดไม่รู้นะครับเมื่อวานถามพี่จ่าไม่ทันอยากว่าอย่าเข้าไปอ้าวกลายเป็นว่าน้องกดแตะเข้าไปปุ๊บบินเลยนะครับ ล่าสุดครับเมื่อเช้า แฟนน้องพิมพ์ สาวไทยบ้านนะครับถ้าหาพี่จ่ากดเข้าไปแล้วนะครับ แต่บังเอิญว่าในเคสนี้ใช้เบอร์โทรมั่วนะครับ กดเบอร์โทรมั่วเข้าไป ก็เลยยังยังอยู่มันจะมีสองแบบนะครับ แบบให้ยืนยันด้วยเบอร์โทรสองให้กดลิงก์เข้าไปนะครับ ถ้ากดลิงก์เข้าไปเนี่ย หายเลยนะครับหายเลยพี่จ่าข้อความเตือนมาเยอะมากนะครับความผิดกฎจะปิดเราภายในสี่ชั่วโมงก็ไม่เห็นปิดเลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็น พวกมิจฉาชีพมาแฮกเฟซเรานะครับ วันนี้พี่จ่าก็ได้ออกมาที่ทะเลเตแล้วนะครับ หลังจากที่เสร็จภารกิจนานะครับ ตามใจคนแก่ขัดใจไม่ได้เลย ก็แจ้งนะครับ แจ้งเปิดเป็นทางการวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ก็จองห้องพักและมีคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมด้วยนะครับ ยังไงก็หากเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ให้ด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เป็นอันตรายสำหรับคนที่กำลังปั้นเพจปั้นเฟซนะครับ ก็ ระวังอย่าเข้าไปไปดูการแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไปลบ คลิปต่างๆที่มันมีปัญหาอยู่นะครับพี่จ๋าทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอามาบอกกล่าวให้พี่น้องแจ้งเตือนกันนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ฝากแชร์พี่จ๋าด้วยนะครับ สวัสดีครับ